สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลองทำความเข้าใจเรื่องทะเลกันครับ มีข้อมูลน่าสนใจเข้ามาเยอะเลยครับ ตั้งแต่คำถาม basic basic ที่ เอ๊ะผมว่าหลายคนก็คงเคยสงสัยว่าทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม ไปจนถึงเรื่องที่เอ่ออาจจะน่ากังวลหน่อย คือเรื่องที่ทะเลกำลังเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอุณหภูมิที่มันสูงขึ้น เป้าหมายวันนี้ก็คือ จะพยายามย่อยเรื่องทั้งหมดนี้ให้เอ่อให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับสำหรับพวกเราทุกคน ข้อมูลที่ได้มานี้ก็หลากหลายรูปแบบมากครับ มีทั้งบทความวิชาการ พวกเว็บให้ความรู้โดยตรงอย่าง เจ ดับเบิลยู โอ อาร์ จี เอส ที เค LESA แล้วก็มีจากเว็บบอร์ดที่คนคุยกันทั่วไปอย่างพันทิป Reddit หรือเออสารานุกรมออนไลน์อย่าง Wikipedia ก็มีครับ เอาละครับ มาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดู ภารกิจวันนี้คือตามหาที่มาความเค็ม ทำไมมันถึงเค็มพอดีพอดี ไม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญเลยคือ ตอนนี้ทะเลกำลังเจออะไร ทำไมมันร้อนขึ้น แล้วมันกระทบเราอย่างไงบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ คำถามแรกเลยที่เห็นคนถามเยอะเหมือนกันในพวกเว็บบอร์ดคือ แม่น้ำลำธารส่วนใหญ่มันก็น้ำจืดนี่ครับ แล้วมันไหลลงทะเลตั้งเยอะแยะทำไมทำไมน้ำทะเลมันถึงเค็มได้ล่ะครับ
ค่ะคำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเข้าใจภาพรวมเลยนะคะ คือจริงๆ แล้วในน้ำแม่น้ำเองก็มีเกลือปนอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามันเจือจางมากๆๆจนเราชิมแล้วไม่รู้สึกถึงรสเค็มเท่านั้นเองค่ะ
เอาเหรอครับ มีเกลือด้วยเหรอ
มีค่ะ เรื่องมันเริ่มจากน้ำฝนเลยค่ะ พอน้ำฝนอยู่ในอากาศมันจะละลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนิดหน่อยทำให้น้ำฝนมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆค่ะ พอฝนกรดอ่อนๆนี้ตกลงมาบนพื้นดินนะคะ มันก็จะค่อยๆ กัดเซาะพวกหิน ดิน แร่ธาตุต่างๆ ซึ่งในแร่ธาตุพวกนั้นก็มีส่วนประกอบของเกลืออยู่ด้วย มันก็จะหลุดออกมาละลายไปกับน้ำค่ะ
อ๋ออ้อเข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าฝนมันค่อยๆชะล้างเอาแร่ธาตุเค็มๆ จากพื้นดินลงแม่น้ำไปทีละนิดทีละนิด
ใช่ค่ะ แล้วแม่น้ำก็ทำหน้าที่เหมือนเอ่อเป็นสายพานลำเลียง พาแร่ธาตุที่ละลายน้ำพวกนี้ไหลลงไปรวมกันในมหาสมุทรนั่นเองค่ะ แต่มันไม่ได้มีแค่จากแม่น้ำทางเดียวนะคะ ยังมีแหล่งเกลืออื่น ๆ อีก
อ้าว มีจากไหนอีกครับ
ก็มีจากใต้ทะเลเองด้วยค่ะ เช่นบริเวณที่เป็นปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึก hydrothermal vents นะคะ จะมีน้ำที่ร้อนจัดมาก ๆ พุ่งขึ้นมา น้ำร้อนนั่นมันก็ไปละลายแร่ธาตุจากหินใต้เปลือกโลกออกมาเพียบเลยค่ะ หรือจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเล อ้อแล้วก็มีจากลมด้วยนะคะ ที่พัดพาพวกฝุ่นเล็กๆ ที่มีเกลือ จากพื้นดินลงไปในทะเลได้เหมือนกันค่ะ
โห มาจากหลายทางเลยนะครับ ทั้งบนบกใต้ทะเลแล้วก็ในอากาศด้วย แต่แต่ถ้ามันมีเกลือไหลลงไปเติมเรื่อยๆ แบบนี้ เอ่อทำไมทะเลไม่เค็มขึ้น เค็มขึ้นทุกวันทุกวันล่ะครับทำไมมันไม่เค็มจัดเหมือนทะเลเดดซีไปเลย อันนี้ก็มีคนสงสัยเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือความน่าทึ่งของมหาสมุทร คือมันมีระบบในการปรับสมดุลตัวเองอยู่ค่ะ ถึงแม้จะมีเกลือไหลเข้ามาเติมตลอดเวลานะคะ แต่ก็มีกระบวนการที่นำเกลือออกจากระบบน้ำทะเลไปในอัตราที่มันใกล้เคียงกันมากๆ ผลก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วความเค็มของมหาสมุทรทั่วโลก มันเลยค่อนข้างจะคงที่อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าคิดเป็นส่วนในพันส่วนก็คือ สามสิบห้า ppbt parts per thousand มาเป็นเวลานานมากแล้วค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่ามีน้ำไหลเข้า แต่ก็มีทางไหลออกในปริมาณพอๆกัน ระดับน้ำเลยค่อนข้างคงที่แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าสภาวะสมดุลเชิงพลวัตหรือ Dynamic Equilibrium นะคะ คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้าออกตลอด แต่ภาพรวมมันยังคงเดิมอยู่ได้
แล้วเกลือมันไหลออกหรือถูกเอาออกไปทางไหนได้บ้างครับ มันหายไปไหน
หลักๆ เลยนะคะ คือมันถูกนำไปใช้โดยสิ่งมีชีวิตในทะเลค่ะ
สิ่งมีชีวิตเหรอครับ
ค่ะ พวกปะการัง หอย หรือสัตว์ที่มีเปลือกแข็งต่างๆ ค่ะ พวกนี้มันต้องการแร่ธาตุอย่างเช่นแคลเซียม หรือซิลิก้า เพื่อเอาไปใช้สร้างเปลือกหรือโครงสร้างแข็งของตัวเอง เพราะสิ่งมีชีวิตพวกนี้ตายลง โครงสร้างหรือเปลือกที่มีแร่ธาตุเกลือสะสมอยู่ มันก็จะจมลงไปทับถมกันที่ก้นทะเลกลายเป็นตะกอนค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการเอาเกลือออกจากวงจรน้ำทะเลไปเก็บไว้ที่ก้นทะเลนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สิ่งมีชีวิตก็เหมือนช่วยเก็บกวาดเกลือส่วนเกินไปใช้สร้างตัวมันเองนี่เอง
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นก็มีกระบวนการทางเคมีอื่น ๆ อีก เช่น เกลือบางชนิดอาจจะตกตะกอนออกจากน้ำโดยตรงเมื่อสภาวะเหมาะสม หรือไปจับกับอนุภาคดินเหนียวเล็ก ๆ แล้วจมลงไป แล้วก็มีกระบวนการทางธรณีวิทยา ในระยะยาวมากๆมากๆเลยนะคะ อย่างการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ที่ค่อย ๆ มุดเอาตะกอนก้นทะเลกลับลงไปใต้ผิวโลกอีกครั้ง แต่นั่นเป็นกระบวนการที่ช้ามากๆค่ะ หลักๆ ที่รักษาสมดุลที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ก็จะเป็นนกลไกทางชีวภาพกับทางเคมีนี่แหละค่ะ
โอ้โห เป็นระบบที่ซับซ้อน แต่ก็ทำงานประสานกันได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ทำให้ความเค็มโดยรวมมันค่อนข้างคงที่ ถึงแม้ว่าบางพื้นที่อาจจะเค็มจัดหน่อยอย่างทะเลแดง หรือจืดกว่าปกติหน่อยแถวแถวๆปากแม่น้ำหรือขั้วโลกที่น้ำแข็งละลาย แล้วไอ้ความเค็มเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำทะเลหนักกว่าน้ำจืด แล้วก็เอ่อมีจุดเยือกแข็งต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เกลือตัวหลักๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเค็มก็คือโซเดียมคลอไรด์ NaCl หรือเกลือแกงที่เรากินกันเนี่ยแหละค่ะ มีสัดส่วนเยอะที่สุดประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเกลือที่ละลายอยู่ทั้งหมด แต่ก็ยังมีไอออนอื่น ๆ อีกหลายตัวนะคะ อย่างคลอไรด์โซเดียม แมกนีเซียม ซัลเฟต แคลเซียม โพแทสเซียม สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าความเค็มรวม หรือความเข้มข้นของเกลือทั้งหมด จะแตกต่างกันไปในแต่ละมหาสมุทร แต่สัดส่วนของไอออนหลักๆ พวกเนี้ยกลับค่อนข้างคงที่มากๆ ทั่วโลกเลยค่ะ
โอเคครับ เรื่องความเค็มกับสมดุลอันน่าทึ่งของมันนี่ พอจะเห็นภาพแล้วครับ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาโดยเฉพาะจากแหล่งอย่าง Climate Care เนี่ย มันกำลังชี้ไปที่อีกประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนว่าสมดุลบางอย่างกำลังจะเสียไป แล้วก็เอ่อน่ากังวลมากๆด้วย นั่นคือเรื่องที่ทะเลกำลังร้อนขึ้น ตรงนี้แหละครับที่อยากจะให้ช่วยอธิบายหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่ากังวลอย่างยิ่งเลยนะคะ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยชี้ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวหน้ามหาสมุทรทั่วโลกทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็มาจากภาวะโลกร้อนที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเนี่ยแหละค่ะ แล้วยังมาเจอผลกระทบจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างเอลนิโญซ้ำเติมเข้าไปอีกทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นไปอีก ข้อมูลเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยผิวหน้าน้ำทะเลก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ ติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบ แล้วค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมาก
โห สูงสุดเป็นประวัติการณ์สิบเดือนติดเลยเหรอครับ แล้วทำไมมันถึงร้อนขึ้นได้ขนาดนั้นครับ
ลองนึกภาพมหาสมุทรเป็นเหมือนฟองน้ำขนาดยักษ์นะคะ หน้าที่หนึ่งของมันคือ คอยดูดซับความร้อนส่วนเกินที่ถูกกักเอาไว้ในชั้นบรรยากาศโลก จากพวกก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยออกมากันนะคะ ซึ่งมหาสมุทรเนี่ยดูดซับความร้อนไปเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของความร้อนส่วนเกินทั้งหมดเลย
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่พอตัวมันเองดูดซับเอาไว้มากๆเข้า มันก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ พอมารวมกับปัจจัยอย่างเอลนีโญที่ทำให้ผิวน้ำทะเลอุ่นขึ้นเป็นพิเศษด้วย มันก็เลยเกิดเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลร้อนผิดปกติต่อเนื่องยาวนาน ที่เขาเรียกว่าคลื่นความร้อนในมหาสมุทรหรือ Marine Heat Waves นะคะ ซึ่งตอนนี้มันแผ่ขยายปกคลุมพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของมหาสมุทรทั่วโลกแล้วค่ะ
ฟังดูอุณหภูมิเพิ่มขึ้น องศา สอง องศาอาจจะเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่ข้อมูลที่ได้มานี่บอกว่าผลกระทบมันร้ายแรงมากเลย เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เวลาที่ทะเลมันเอ่อเหมือนเป็นไข้หรือร้อนขึ้นแบบนี้
ค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงผลกระทบต่างๆ เข้าด้วยกันจะเห็นภาพที่เอ่อน่ากลัวมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดมากๆ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกก็คือปะการังฟอกขาวค่ะ
อ๋อปะการังฟอกขาวนี่เอง
ใช่ค่ะ ปะการังเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับอุณหภูมิน้ำทะเล พอน้ำมันร้อนเกินไปจากที่มันเคยชิน มันจะเกิดภาวะเครียดค่ะ แล้วมันก็จะขับสาหร่ายขนาดเล็กที่เรียกว่าซูแซนเทลลี่ ซึ่งปกติจะอาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อปะการัง แล้วก็ช่วยสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้ปะการังออกไปจากตัวมันเอง พอไม่มีสาหร่ายพวกนี้ปะการังก็จะเหลือแต่โครงสร้างหินปูนสีขาวๆ ก็เลยเรียกว่าฟอกขาว ถ้าหากว่าน้ำยังร้อนอยู่นานๆปะการังก็จะอดอาหารแล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ระดับโลกเลยค่ะ กระทบแนวปะการังใน ห้าสิบสาม ประเทศแล้ว แล้วก็ยังขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ การสูญเสียปะการังไปมันก็เหมือนกับเราเสียป่าใต้น้ำไปเลยนะคะ กระทบกับสัตว์ทะเลอื่น ๆ ที่ต้องพึ่งพาอาศัยแนวปะการัง กระทบต่อการประมง การท่องเที่ยวไปหมดเลยค่ะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ แล้วนอกจากปะการังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่ได้รับผลกระทบ
มีค่ะ อย่างอื่นก็เช่นพวกหญ้าทะเล ซึ่งเป็นแหล่งอาหาร แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนที่สำคัญมาก แล้วก็เป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เก่งมากๆด้วยนะคะ มีข้อมูลบอกว่าระบบนิเวศชายฝั่งอย่างป่าชายเลน หรือทุ่งหญ้าทะเลเนี่ยกักเก็บคาร์บอนได้ดีกว่าป่าบนบกถึง สี่ เท่าเลยนะคะ
โห สี่เท่า
ใช่ค่ะ แต่พอทะเลร้อนขึ้น หญ้าทะเลพวกนี้ก็เสียหายไปด้วย ความสามารถในการช่วยดูดซับคาร์บอนลดโลกร้อนของมันก็เลยลดลงไปอีกค่ะ
แย่เลยนะครับ แล้วมีอะไรเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกไหมครับ
ยังมีเรื่องของแพลงก์ตอนบลูมหรือที่บางที่เราเรียกว่าน้ำทะเลเปลี่ยนสีนะคะ มันเกิดบ่อยขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นในทะเลที่อุ่น ซึ่งมันจะทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลง เกิดปลาตายเป็นจำนวนมาก กระทบชาวประมงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง บางครั้งแพลงก์ตอนบางชนิดที่บลูมขึ้นมา ก็อาจจะสร้างสารพิษร้ายแรงได้ด้วย ถ้าคนไปกินสัตว์ทะเลที่ปนเปื้อนเข้าไป ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คือ การที่ทะเลดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู จากชั้นบรรยากาศเข้าไปมากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันทำให้น้ำทะเลมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นค่ะ หรือที่เรียกว่าภาวะทะเลเป็นกรด Ocean Acidification คือค่า พี เอช ของน้ำทะเลมันลดลงจากปกติที่ควรจะเป็นด่างอ่อน ๆ
แล้วทะเลเป็นกรดนี่มันส่งผลเสียยังไงครับ
ผลเสียคือมันไปกระทบโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตที่ต้องสร้างเปลือกหรือโครงสร้างแข็งที่เป็นหินปูน แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ อย่างพวกกุ้ง หอย ปู แล้วก็ปะการังด้วย เพราะในสภาวะที่น้ำเป็นกรดมากขึ้น การดึงเอาแคลเซียมคาร์บอเนตมาสร้างเปลือกมันจะทำได้ยากขึ้น เปลือกอาจจะบางลง ไม่แข็งแรงหรือโตช้าลงค่ะ
โห ฟังดู แค่ผลกระทบต่อระบบนิเวศกับสิ่งมีชีวิตในทะเลนี้ก็หนักหนาสาหัสมาก ๆ แล้วนะครับเนี่ย
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ผลกระทบมันลามไปถึงตัวมหาสมุทรเอง แล้วก็เอ่อสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโลกเราด้วย อย่างแรกเลย น้ำทะเลที่อุ่นขึ้นเนี่ย มันไปเร่งอัตราการละลายของน้ำแข็งตามขั้วโลก ทั้งกรีนแลนด์ ทั้งแอนตาร์กติกา ให้มันละลายเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆ น้ำจืดมหาศาลที่ละลายออกมา ก็ไหลลงสู่ทะเลทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็เริ่มคุกคามเมืองและชุมชนชายฝั่งทั่วโลกแล้วค่ะ นอกจากนี้ น้ำจืดที่เพิ่มขึ้นมา ยังไปเจือจางความเค็มของน้ำทะเลผิวหน้าทำให้ความหนาแน่นของน้ำเปลี่ยนไป ซึ่งเรื่องนี้อาจจะไปรบกวนรูปแบบการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรได้ค่ะ
กระแสน้ำในมหาสมุทรอันนี้สำคัญยังไงนะครับ ผมเคยได้ยินมาบ้าง
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ กระแสน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนสายพานลำเลียงขนาดยักษ์ คอยพาความร้อนจากเขตร้อนไปยังเขตที่หนาวกว่า แล้วก็พาน้ำเย็นกลับมาช่วยควบคุมอุณหภูมิและรูปแบบสภาพอากาศในภูมิภาคต่าง ๆ ทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าการไหลเวียนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ อย่างที่นักวิทยาศาสตร์บางส่วนกังวลเกี่ยวกับกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมในแอตแลนติกนะคะ มันอาจจะส่งผลให้สภาพอากาศโลกเกิดความแปรปรวนอย่างรุนแรงชนิดที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้เลยค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องสภาพอากาศที่เราจะเจอเจอกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ พวกพายุรุนแรง ฝนตกหนัก น้ำท่วม แล้งจัดอะไรพวกนี้เกี่ยวข้องกับทะเลร้อนขึ้นไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ มหาสมุทรที่อุ่นขึ้นก็เปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิง เติมพลังงานให้กับพายุหมุนเขตร้อน อย่างไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคนนะคะทำให้อุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่สูงขึ้นเนี่ย เอื้อให้พายุก่อตัวได้ง่ายขึ้น มีพลังงานสะสมมากขึ้นทำให้มันมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดบ่อยขึ้นด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นผลกระทบเป็นความเสียหายที่รุนแรงจากพายุพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งประเมินว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจากสภาพอากาศสุดขั้วทั่วโลกในปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นมูลค่ามหาศาลราวๆ สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
สิบหก ล้านดอลลาร์ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย แล้วตัวสัตว์ทะเลเองล่ะครับ นอกจากเรื่องที่อยู่อาศัยอย่างปะการังหรือหญ้าทะเลพังไปแล้ว ตัวมันเองได้รับผลกระทบโดยตรงจากน้ำร้อนไหมครับ
ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ คลื่นความร้อนในทะเลก็เหมือนคลื่นความร้อนบนบกที่เราเจอกันนี้แหละค่ะ มันสร้างความเครียดทางสรีรวิทยาให้กับสัตว์ทะเลโดยตรงเลย สัตว์บางชนิดที่ปรับตัวไม่ทัน หรือหนีไม่ทันก็อาจจะอ่อนแอลง ป่วยหรือถึงขั้นตายได้เลยจากความร้อนที่สูงเกินไป ส่วนพวกที่ทนไม่ไหวและยังพอเคลื่อนที่ได้ ก็จะพยายามอพยพหนีร้อนค่ะ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในบริเวณที่น้ำเย็นกว่า ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือเคลื่อนที่ขึ้นไปทางละติจูดที่สูงขึ้น หรือหนีไปยังเขตน้ำลึกที่เย็นกว่า เราก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่สัตว์ทะเลเขตร้อนรุกเข้าไปในพื้นที่เขตอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสัตว์ในเขตอบอุ่นเดิมก็อาจจะต้องถอยร่นไปอีก หรือมีจำนวนลดลง การกระจายพันธุ์ของปลาและสัตว์ทะเลมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อโครงสร้างของระบบนิเวศในแต่ละพื้นที่ แล้วก็กระทบต่อทัศนกรประมงที่เราใช้ประโยชน์อยู่ด้วยค่ะ
เรื่องของปลาของปะการังจริง ๆ แต่มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่วนกลับมาหาตัวเราเต็มๆเลย ทั้งสภาพอากาศที่เราต้องเจอ ภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้น ชายฝั่งที่เราอาศัย ความมั่นคงทางอาหาร เศรษฐกิจ และก็วิถีชีวิตของเราทุกคนจริง ๆ ครับ วันนี้เราได้เอ่อเหมือนเดินทางจากจุดเริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะครับว่าทำไมทะเลถึงเค็มไปจนถึงการเห็นระบบสมดุลที่ซับซ้อนมากๆ ที่ธรรมชาติสร้างไว้ แต่แล้วก็มาถึงจุดที่เอ่อน่ากังวลมากๆ เมื่อสมดุลนั้นกำลังถูกรบกวนอย่างหนัก โดยเฉพาะจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น ผลกระทบมันกว้างขวางแล้วก็น่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับทำให้เห็นเลยว่ามหาสมุทรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของโลกและชีวิตเรามากจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลต่างๆ ก็ดูจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า การจะทำให้อุณหภูมิทะเลมันเย็นลงกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย เป็นเรื่องที่เอ่อยากมากๆ แล้วก็ต้องใช้เวลานานมาก สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดที่เราทุกคนพอจะช่วยกันทำได้ตอนนี้ก็คือการพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทั้งในระดับบุคคลในชีวิตประจำวันของเราเอง ไปจนถึงระดับนโยบายของประเทศและของโลก ขณะเดียวกันเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือ แล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะเกิดต่อไปอีก เพื่อบรรเทาผลกระทบและความเสียหายที่จะตามมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
ครับ มีข้อคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากการคุยกันวันนี้คือ เรามักจะมองว่าความเค็มของทะเลเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่มันคงที่อยู่แล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันคือผลลัพธ์ของสมดุลที่มันละเอียดอ่อนมากๆเลย แต่ตอนนี้การกระทำของมนุษย์เรา โดยเฉพาะการปล่อย ซี โอ ทู เนี่ยกำลังไปทำลายสมดุลของอีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คืออุณหภูมิ และมันก็ลามไปถึงการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางเคมีของทะเลด้วย อย่างเรื่องภาวะทะเลเป็นกรดที่คุยกันไป
ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า ในเมื่อมหาสมุทรเนี่ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนกันชนหรือ buffer ขนาดยักษ์ ที่คอยดูดซับทั้งความร้อนส่วนเกิน และคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกิน ช่วยปกป้องโลกเรามาโดยตลอด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ากันชนนี้ ถูกเราใช้งานมันหนักเกินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเอ่อรับไม่ไหวหรือว่าเกินขีดจำกัดความสามารถในการปรับสมดุลของมันไปแล้ว ผลกระทบลูกโซ่อื่น ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึง หรือยังไม่เข้าใจมันดีพอ จะมีอะไรตามมาอีกบ้าง จากการที่เรากำลังเข้าไปรบกวนระบบที่ยิ่งใหญ่ ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันอย่างมหาสมุทรนี้ ก็เป็นคำถามใหญ่ที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างจริงจังต่อไปค่ะ